สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆหม่องทุกๆบ่อนครับ
หาไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้ โห
มื้อนี้บ่าวดินมาพร้อมบ่าวบอยบ่าวหนึ่งบ่าวโตแม่กิดแม่นิดครับ
พอแล้วครับพี่น้องครับตัวเล่แหกมันบ้าบอยมาแล้วครับ
พูนครับบ่าวหนึ่งครับ ครับผม
นี
บ่าวบอยได้แล้วครับมาแล้วครับพุ่น
่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
บ่าวโตครับ
ครับสวัสดีครับ
มาหาเขียดทรายคือเก่าครับพี่น้องครับบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ พี่น้องสวัสดีครับ
ตายกับผัวจะเป็นมานั่งใส่กันมันถึงสิทางตากันดอก
เจ็บตัวประมาณหางคนครับ
หัวเขียดทรายนะครับ
ว่านั่นเดี๋ยวชั่วโมงนึงไม่เห็นจักตัวอยู่เมื่อนั้นขัวแป๊บเดียวก็ยังได้เอาได้เอา
เนาะ อยู่ไสนอกเกียร์
ใช่มันหลายหม่องถ้ามันสีลงใส่นี่
ให้อยู่ เอาพี่น้องบ่หาหลายดอกหาเขียดตาบอดจักโตพอดีนิด
นี่ <laughs> ได้แล้ว
นี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวหนึ่งครับ
่
เดี๋ยว
นี่ไง
มีแต่อีกตัวนึงอยู่นี่นี่
ใช่เบาดินได้แล้วครับ
นี่ไง
ครับ
พี่น้องคุณนะครับ
นี่ เขียดทราย
เอามันไม่ยังมันไม่ จะย่างแห้งจะหนี
มือนี่พาพี่น้องมาเล่นทรายเด้อครับ
เบาหนึ่งพอแล้วครับตัวหนึงครับอันนี้เกียร์อะไรเนี่ย
ใช่ซะมาดี
ได้ดีโพดตัวเลย
เขียดทรายตัวหนึ่งปนใส่น้ำเครื่องคกกับ
แงะ
เงี้ยโอ๊ย
พ่อหรอก
ว้าย
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เออเขาก็เฮ็ดไปสัตว์ตัว
จำใส่หน่อมัน
ของเสียบ
เอาหนึ่ง
พี่น้องของเสียบเขาบ่ได้กินหลายเด้อ
เนี่ย
มันเปียง
ตุ้งมือเห็นไหม
ถุงมืออยู่ไหนเนาะ
เอาได้ไหมครับบอก
โอ้นี่บอกโอ้เอาใส่แบบตัวนี้โอ้เอาใส่ไปดีๆก่อนมัดดีๆก่อนพี่น้องไอ้คนท้องคำเนี่ยนี่
ถุงมือมันอยู่รถผมบ่
พยายาม
กลัวสิพ่อ
มันสิออกปะติ
สิออก
ถุงมือเอามาอยู่แล้วตัวอยู่รถ
ครับได้บ่ได้ก็มาคือเก่าครับ
บ่ได้ก็มาคือเก่า
มามากกับบ่ได้เพราะว่าอีเมลสิว่าขี้ข้าน
แต่ว่า บ่าวหนึ่งมาลงทุนไปละ500มื้อนี้นำขึ้นเลยบ่ได้เต็มกระตาหม้อกอกแนวอยากแนวกินเหล้ากัน
เออมาขัวเจ็ดได้มาหาเจ็ดโง่หมดละ
เว้ยเดี๋ยวตัวหนึ่ง
ไป
นี่
ห่วย
ไป
นี่
มื้อนี้ไม่แต่
มาแล้วครับ
มื้อนี้
ครับนี่
มื้อนี้หมู่เขาว่าหมานมันแต่พี่บ้าหมาน
เออ บ้าก็บ้ารัก
คือบ่ไปไปที่ไหนครับ
หลายคนมีความ
ที่จะเห็นคนนั่นนี่
หลายมีคนมีความรัก
พ่อของ
เห็นอยู่
ที่เห็นไปทางขาง
เอาคือเกียร์ตัวใดไปใส่ล่ะ
อันนี้แห่งละ
โอ้ย
แม่วัดเมื่อสวิงมาตอนปลาหากล้วยเขาเลยมาติดตำ
ได้ยินแล้วมา
อันนั้นมานำ
ไปเมื่อไปตำมา
ตำน้ำไม่สมมาปอก
ไปไหนไปเอามาไหม
ตำแล้วไปสมมาเอาสวิงมาไปแล้วเอาของมานำเด้อ
อยู่นั่งถ่ายอยู่นี่ ตอนนี้มาเบิดโหลดที่ลงนี่แถวนี่ก็ได้ตัวขีดสามขีด
อย่ามาแต่ง
ว้ายพี่น้อง ตัวนึงเหรอ
นั่น
มือหนาจักมากวะ
ตัวเจ้าคือบ่
มือหนาจักมาก
มาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อน
ฮะ
คือบ่หาเขาแต่ลุมๆบ่ลูก
ว่าครับผมอันนี้ดีดอกก็ได้เห็น
ถ้าคุณได้อยู่ด้วยบ่ปากเนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่มี แม่ยังบ่เห็นอยู่ ขนาดเมื่อนั้นมุดตัวเลยบักหลายตัวอยู่ใหญ่มันเห็นได้จักอัน
เดี๋ยวทำดียังทีนี้
มื้อนั้นม่วนเนาะแม่เนาะเฮากวนเนาะ
เขาก็ขั้วนี่ออกก่อนนี่
ครับพี่น้องตัวบักใหญ่เลยครับนี่นะจับ
ไปหาน้ำขึ้นมาหดแน่
เห็นเห็นเลย
เห็นไหม ครับ แต่ยักษ์ซิบตัวก็เศร้าแล้วมันนี่
ใช่ดีดีเลย
มาบ่
บ่าวโตหาพากันมาหาเขียดบ่ได้พี่น้องครับบ่าวโตงมหอยเลยครับ
ครับ
หางมหอย
นี่แล้วเนี่ยมันสิได้
ไปบ่ได้ก็สร้างได้มันจะข่อยเต็มคลิปข่อยก่อน
เอาตัวเนี้ยมันมี
มีอยู่บ่
เนี่ย
นี่
มีกัน
โอ้ยผู้ฟัง
เอาดิ หอยขม
หอยทราย
นี่
เออหอยทราย
เอาไว้หอยขมบ่
บ่แล้วหอยทรายฟ้ามันหน่วยใหญ่แท้
เออ
บอลลงเอฟ
บอกให้ไม่เอานั่นก็ความนั่นความนี่บ่ฟังความแม่ ผีแกขโมยนรกคนว่า
เอา หอยอย่างเล็บหมาเนี่ยนะ
โอ้หอยเล็บหมากคืองามแท้
ไปเอาสวิงมาล่อนเอาไปมันยังไปพัด
พัดแขนกับหอยเล็บหมา
โอ้มันคือหน่วยใหญ่แท้พี่น้อง โอ้ย
เอาเพื่อแม่นี่เด้อ
เออสิเอาให้แม่นล่ะ
บ่แม่บ่เอาหลายเด้อเอากำ
คุณละโอ้ยโอ้ย
ขายยังครับ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไสครับ
เฮ้ย คอเซ็นเตอร์บ่
บ่ครับ
โอ้คอเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยโอนเงินให้แน่
บ่แม่นครับ
นี่ โอ้ย
ฮัลโหลขายก๋วยเตี๋ยวบ่
คอเซ็นเตอร์
บ่ผู้เฒ่า
มาหาหอยนะครับมาหาหอย
เออพี่น้องคุณละ โอ้ยครับ โอ้ยหอยเล็บหมาเล็บมือก็นี่ ครับละ มาตัวเท่าหาน่ะละเขียนบ่เสียเท่าบ่หอยดอก
โอ้ยจะมันเว้าดูเนาะมาแซ่บก็ได้
บ่เสียบดอก
หาเขียดก็หา ผู้หาหอยก็หา
คือบ่
ไปบ้านนี้ไปเอาหมอมา
เออคือได้ขนมหมอมา วันละ
พี่น้อง
ได้ใบดินี่ ครับละ
อาปาดหอย
เอาบ่หอยหยัง
หอยเน่า
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยพี่น้อง
ครับบ่ได้แนวหนึงก็ต้องเอาแนวหนึงแหละครับ ป๊าด ว้ายอ้าว ผู้ใดมาเสียงหาครู
โอ้ย
นั่นพวกนี้พี่น้อง
เกือบไผแล้วนี่เกือบไผ
ผู้ใดมาเสียงหาครูบ่แม่นอันนั้นบ่อีหยังเกาะซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าบ่อยากใส่เบิ่งกันน่ะพอดีบ่ บ่นเอามีขาติดมาว้าย
เจ้าชายคนไหนที่มาทิ้งเกิบไว้ตรงนี้ น้องซินสมควรจะตามหาหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
โอ้ย ใครได้บ่มี
เกือบสวนส่งอย่างดี ตาหยังนี่ มันบาจาอยู่บ่ โอ้ย เห็นแต่เกิบ เจ้าซ่าไปนอนตายอยู่ไสเนาะ
ว้า
อยู่ไสเนาะ
อ้ายบ่แม่นเกือบบ่พ่อแย่นั่นบ่ เอาแม่นอีหลีจ้ะเราลอยมานี่เด้
ว้ายตายแล้ว
เออตายแล้วล่ะ
น่ากลัวจัง
ก็ไปเกิดละ เพราะอย่างนั้น
เอาปุ้ยหน่วยนี่เบ้าโต
ไปครับ
เสียเพชรเกเรอยู่
อันใด
ปุละเม็ดบักใหญ่หนึ่งปัง
ป๊าดพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่ ใส่
เอา
โอ้ย
ว้าโอ้ยหอยเน่าบ่
ชักอยู่ใส่เบาตัวก็ได้
เอาผมคือจึงเหยียบอะไรอยู่
โอ้พี่น้อยนึง พี่โอ้ย
คุณครับ
มีตัวน้อยบักใหญ่พี่น้อง เหมือนกันมาว่าในได้หลายคักกับเบาตัวครับ
ครับเอาไปพัดครับพี่น้องพัดโอ้ย
ผัด
พัดกะเพราแซ่บแซ่บ
มีอัน FC เพิ่นถามมาว่าหอยอันนี้มันเหนียวบ่พี่น้องถามหูจักเฮ็ดบ่เหนียวเด้พี่น้อง
เหนียวครับเหนียว
ตรงนี้ครับ
ครับล่ะ
อันนี้หน่วยเน่า
ครับเหนียวครับเหนียว
เหนียวครับแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้มันกรอบๆพี่น้องหูจักเฮ็ดกินโอ้พี่
ครับจักหน่อยอีก10 ปี20 ปีหากินบ่ได้แล้วเด้อ
ครับ
เพราะว่าข่อยกินเบิดแล้วตั้งแต่ปีนี้แล้ว <laughs> ป๊าดนี่ อันนี้หอยยังนี่ หอยใส่บ่คือหอยคือปานหอยขม นี่ครับล่ะพี่น้อง นี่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 หอย
หอยทราย
เอ้ามันคือกันกับหอยขมนี่
คือกันหอยทราย
เอ้า มันบ่แซ่บบ่
แซ่บ นี่แหละเขาเจ้าก็อยากกินหอยทรายนี่แหละ
ป๊าด
โอ้ย
เบิ่งครับ ดีกว่าเฮาเมื่อมือเป่าครับพี่น้องได้หยังก็เอาครับ หาเขียดนี่มันแล้วลัดจัดแล้วล่ะมื้อนี้ ลงเที่ยวแรกก็บ่หมานครับ เข้าไปดินนะ
โอ้ย
นี่พี่น้องนี่หอยใส่บาดมีแต่หน่วยใหญ่
โอ้ยเบาตัว
ครับ
เป็นใช่คือเข้ามาอันนั้นบ่บ้า
ไปตะไปว่าจกปลาหักกล้วยใช่ไหมมือหนาแม่
เอาวิ่งมาแน่
ใส่ดีดี
อุ้ยบอกว่าฟังความไว้
นี่ครับ
เอาปุ้ยเบาตัวพุ่น
อ๋อได้ดินนี่
เต็มอุ้งมือปาด
เบิ่งครับ พี่น้องป๊าด
พุ่นน่ะ
หลายครับเนาะแถวเนาะ
พุ่นน่ะ ไปพัดพี่น้องพัด
ผัดเสียบปันยังนำ ว่าเขียดมันเขียดลงเลย นั่นเต้นขึ้นน้ำมัน
เดี๋ยวจะพัดหนึ่งก็เอาครับพี่น้อง
เอาไปใส่กับกินเฮียงเนาะผัดกินเฮียง หน่วยใหญ่ดีครับ
หน่วยใหญ่หน่วยหน่วย โอ้ยหน่วยนี่
ตัวที่สอง
เอาคือว่า
เอาก็ดีได้ให้เบิ่งอยู่เนี่ย
ถุงเฮาไปใส่เนาะ
ถุงบ่ครับนี่พุ่น เอาถุงบ่เอาอีกเดี๋ยวกันก็ได้จะมาเก็บบ่ ป๊าด เต็มมือแล้วพี่น้อง
ปื๊ดด้วย
ป๊าด
พี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นแต่พะโล้เลย
โอ้ย มีแม่เพิ่นว่าคือบ่เอา พุ่นน่ะ คือบ่เอาอันนั้นมาอันต้มเอาบักหลาเพิ่นว่าป๊าด
จักมือสิหากับปิดมันอยู่พี่น้อง
แม่นเอากระปิดมาต้ม
มาต้มกินอยู่พี่รถ
พี่น้อง เต็มอุ้งมือเลยครับ
พูน ได้บ่หน่อยเท่ม
ไปเอาไม่ขีดมาเอาหมอมาซื้อตำบักหุ่งมา
ว้ายแต่นั่นแต่มันไข่จะไผถามหาผู้ใดสิไปเอารถก่อน <laughs> ไก่พะโล้
รถก็อยู่ไกลไกล พูดอะเสียบเกเรอยู่ไป
ครับพูดละ ว้าได้ดินในบักหลายหนึ่ง
เสียงเศร้า
โอ้เต็มมือครับ
พูดนะครับ
ปาดพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนเนาะ
กองนี้ก็ ฮะ
เอาไว้นี่ก่อนครับ
กองนี้ก็ จะมาเก็บเอา
นี่ มีเนี่ยบ่ลำ
มีจีรีเป็นผู้จีเหมือนตัว
เอา
ฝั่งนี้
บอกห้อยเล็บหมาคือบ่เห็นเลยเนาะห้อยน่ะห้อยไหลบ่
มันอยู่หิม ฟังลึกเลยไปขึ้นไปเลย
พูดครับ ฮะ
ใจเขามาเขาจะซื้อกระสอบมาเขาให้สอบละ4 บาท
ครับพูดละ
เก็บไปเติมกันอยู่เฮียน มาหาเขียดทรายเขียดทรายบ่ได้หาเอาหอยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้แหละครับบ่ได้แนวหนึ่งก็ต้องเอาแนวหนึ่ง
มันถามงานนี่หมออยู่เหมือน สั่งเอาตัวพญาเราเห็นรถแล่นหรือมาเราก็ควักวับวับ
น่า
เข้ามาเราสิซื้อแกบ
พูดละ
หอยได้พัดหนึ่งแล้วเด้นั่น
บอกว่าเศร้าซื้อเรื่องแปดเอาไปซื้ออัน
ว้าย
ครับพี่น้องครับ
พวก อาบอกอาให้เราก็บอกว่าอัน ใช่ล่ะ
งมหอยครับงมหอย
นี่บ่ดี
งมไปไง
เมื่อนั้นมือเจ้าที่แม่ว่าคือว่า
โอ้
โอ้ยหน่วยบักใหญ่นึงคุณน่ะ
นี่พูด พี่น้อง ไปมีหลายดิ
โอ้พี่เด็
เอาหมูก็นั่งอยู่ดีเนาะ
โอ้ยหลายอยู่หลายกว่าทั้งหมดเนาะ
เขาเป็นสูตรที่เขาเป็นสูตร
ไงอยู่เด้
ว้ายมาเย็นไปแล้ว
น้ำมาเย็นเถอะพี่น้องเอ้ย
เขียวเขียวมันเป็นหยังมาเป็นเท่าบ่
อะไรครับ
เขียวเขียวเป็นก้อน
มันเท่าอยู่วะเบ้ คืออยู่
ปากเบ้าดิน
แต่
โอ้แม่นแม่
น้ำกระดาว
พริกไข่หน้าหมูหน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เออแม่น
โอ้ยว่าโตพุ่นน่ะ
ครับอู้ นี่ครับก่อน
งมหอยกัน โอ้พี่ดอก
เห็นหมดแล้ว
จัก
ว้าทีละครับ ทำยังไงเนี่ย
โอ้
สองคนเพิ่นเป็นมวน
เห็นบ่
เย็นก็เย็น
โอ้ หอยหอยหอย พูดอะ
ติด มาลำผู้หญิงติดต่องานไม่ข่อยไอ้
บ่เอา
งบไปข่อย10,000 13 เมษาพร้อมนักดนตรี
โอ
ตาย้
ย
แหมเออ
ต้องเฮ็ดบาปเฮ็ดเวียนให้เนาะไผสิเข้าสิไป
ทั้งเช้าทั้งแรงงบละหมื่น
โอ้ เอา โอ้ยหอยทรายก็มีนะครับ
ไหน
หานักดนตรีก็บ่ได้
ไหนครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
พี่ครับ
ขอละว่า
โอ้โอ้โอ้
โมเม ดนตรีก็สิเอาอยู่บ่ละ5,000
เขาก็บ่เอาแล้ว
เฮ็ดบาปเฮ็ดเวียนกันแท้
เขาก็บ่อยากไปปานไหนดอกเนาะมันไกลเนาะเด็กอยู่ร้อยเอ็ดพุ่น
โอ้ ยสิละหน่วยนี่
พี่น้องคุณ
ไปว่าล่ำน้ำบ้านเฮาก็สิบ่ได้ล่ำอยู่ดอก2-3 พันก็สิไปอยู่ดอกบ่แพงก็ได้ ค่าน้ำมันก็อยู่ในหันเหลืออยู่3,000ฮอดมาล่ำนะ
เออเอาละ
โอ้ไปล่ำอยู่ร้อยเอ็ดก็ทาตูมหมดเด้พี่
เอาเฮ็ดไปไหน
โอ้ยหน่วยบักไงนะครับ
ทักจาก
อำเภอท่าตูมจังหวัดไกลสมอ200กว่าโล วัดสุรินทร์
ครับ พี่น้อง
นักดนตรีก็หาบ่ได้
พี่น้องมาเบิ่งผู้เฒ่าเล่นน้ำครับ
โอ้ยผู้สวมเป็นผู้ทายพี่น้อง
ว้าย
เปิดหน่วยนี่
ว่าเท่าบ่ครับเนี่ยมันเท่าบ่
เท่า
แม่นบ่
อันนี้แม่นเท่า โอ้ ครับ หน่วยใหญ่แท้
โอ้ยมาหนาวแท้เนาะ โอ้
หัวมันหนาวกับผ้ากันออกแดด
เท่าด้วยนี่
กูห่มเนาะ
เท่า
เท่าบ่ครับ
เท่า
เออ
โอ้ยพูดอะ หน่วยบักใหญ่
ครับได้อยู่พี่น้อง
เอาตัวเบิ่งกล้องเลย
เออ
โอ้ยพี่
เพราะว่าห่วยคือเป็นเย็นเย็นซวงซวงบัดนึงบัดสิว่าอะไรแถวหัวข่อย
แย่ โอ้ยตัดเอาเด้อ
เพราะว่าคือเป็นเย็นเย็นบัดสิว่า
โอ้ย โอ้ย ไม่ใหญ่เถอะพี่น้อง
อหย่าง
โอ้ย หอยหอย
บัดสิบอกพี่ไอ้ข่อยเล่นเล็กโทษนี่จังสิเป็นทีมงานเจ้าของ
ปาดด้วยนี่
โอ้ยหน่อยตัวนั้นที่บ้านข่อยมีตัวใหญ่
โอ้ยก็มีคือกัน
ตัวอะไร
ๆหน่อย
อามบ่าวอามไม่ได้กินหอยซบนกเขานะ
น่าครับ
จังมาสบน้ำกัน
หางเครื่องไม่ได้ใส่มาใหม่หมู่บ้านเสียขาวๆเลย
หน้าตาจิ้มริม
นานเขาว่าแล้วมันถ่ายรูปมาแต่เขา
ฮะ
มันถ่ายวิดีโอเสียเลียนไปหาได้เขา
เสียงส่วนบ่ได้เด้นั่น
ฮะ
ว้ายอีหยังฮะ
โอ้ยบาวบอย
โอ้ยครับพี่น้อง ป๊าดทุน
มันลงแล้วครับ
ตายมาดีเถอะน้องิ
เป ด
ไหวนะก่อน
หน่วยใหญ่แท้
โอ้ย แม่มาด้วยแม่
บ่าวโตสิบ่หนาวตายบ่บ้านี่
บ่
เป็นน้ำ
อู้นี่
อุ้ย
บนหอยนี่บ่เสียบ
ฮะ มา พี่น้องครับ
โอ้ย มันเปลี่ยนได้ไปยัง
ตึงตึง ตึงตึงตึง
นี่บอกหอยสดนก
เนี่ยได้เอ๊ะของไอ้สมนกมัน
หมดแล้วกันพี่น้อง
นี่
นี่บ่
แมง
ว้ายว้ายตายตาย
หอยกีบมากอะไรหอยกีบมาก
บ้านบ้านไปเอิ้นแบบนี้
หอยกีบมาก
เอาไปพัดได้แม่ อันนี้บ่หอยอย่างหนึ่ง นั่นสิบ่หอยอย่างหนึ่ง
มันจีบ
เอากีบก็เป็นกีบแล้วนี่
น่ะ
หอยหอยซบนกมันตกอยู่ทางพูน
ซบนกซบกา
มันคือบอกคือกันกับหอยจีบบ้านเฮา
เอ้ามันคนละหอยนะหอยบ้านเพิ่น มันก็บ่คือหอยบ้านเฮาตัว
หอยนี่ก็กีบหน่อยแต่หอยข่อยก็กินได้กีบเป็นไงแท้
ตัวนั้นมันกีบยักษ์
เออไอ้ไม่ได้กีบหน่อยเฉพาะเด้อเฉพาะว่าไม่ผู้กิน
โอ้ย
แต่หอยกีบน้อย
ทางนี้หอยกีบปี
ไปพัดหนึ่งพอดี มาว่านี่เอากระเบาตัวพี่น้องมองเดียวเครื่องกระสอบปุ๋ย
ๆนี่เอากระเป๋าตัวอีกแล้ว มนมีดตีแหลกเบิด
ในเครื่องกระสอบปุ๋ย เอาหอยครับเอาหอย
โอ้ย พี่น้องหนาวกว่าหนาวอยู่ข้างกันเลย ข้างไหนสั่น
เอา ปาดหน่วยพี่น้อง
ตามนี้คือมีเสียง
สั้นไหนคือไม่เสียงสั้นไหนไม่เสียงจริงเหรอ
เออ
โอ้ยตายแล้วมัน
นี่ดิหอยนี่แซ่บนี่
โอ้ละเนาะ
เออจะสิเอาไปพัดนี่หน่อยหน่อย
นี่หอยไร่
น้อยแซ่บเลย
ครับ
เอาหน่อยหน่อยไปพัดเก็บเก็บ
หอยรายครับหอยราย
บ่อันนี้บ่แม่นหอยกีบกี้เด้อันนี้บ่หอยลายเด้นี่
บอกเออแล้วเอามาพัด
นี่บอสนี่หอยลายครับหอยนี่
นี่แบบผมก็เหนือจะขอบ้านนะเจ้าของ
มันยืนแถวหิมฟังตัวหอยนี่
เอาได้สุกได้สุกเขียนไปว่าเอา
เว้ย
ไม่ยัง
ปีนเข้าหูคอย
ว้าย
เจ้าของ
นางเมา
ได้สุกเขียนไปว่าเอา
เสียงนี่
เป็นยังไงคน
ปีนเข้าหูคอย
ว้ายหูยังคืออยู่หุ่น
บิงคอยคอยในหูคอยโอ้
บ่เห็นสมอ
หูจังไหน
เอา หมูเขาปีนเขาอันนั้นเท่ากับปีนเขาหูตัว
มันหน่วยหน่อยต้นเมื่อไหร่
เบิ่งพี่น้อง เขียดตัวนี้พากันโศกแต่ว่าโศกบ่ทันได้ถือเบาพี่น้อง
คือมันละบอกแต่ว่าไม่ค่อยเห็นกันเลย
โอ้ ได้พ่อพัดล่ะครับพี่น้อง
ไปหาเขียดมันก็ได้พ่อหมกอยู่
ครับบ่ได้หาแนวมาใส่เด้อครับพี่น้องเอาเมื่อไรบ่ได้ดอกมื้อนี้
ครับเอาเมียแต่พ่ออยากพ่อกินพี่น้องแต่จะพัดพ่อได้เลี่ย
เนี่ย
ผู้หาเขียดมันบ่ทันได้พ่อหมกอยู่ผู้หา
ไม่ได้มกอะไรเกียร์ท่าน
แม่ครับแม่ครับ หอยตัวอ้วนๆเลยนะครับ นู่น หอยใหญ่
หอยครับมื้อนี้
เบิ่งแหน่พี่น้องมาหาเขียด
ไปบอกเขียดบ่ได้
เหลืองมางมหอย เก็บไปต้มที่เล็กที่น้อยครับไว้สิตากแดดเดียวทอดกินแซ่บๆแก
แต่ว่ามันมากที่ครับ
ม เหล้า
ทำได้ก็เอา
<laughs>
อ้าวไปขี่ให้กันมาก โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ที่ชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องมื้อนี้มาหาเขียดเขียดก็บ่ได้ดอกครับได้แต่พอออม
ไปมาตัวเห็นแนวมาไทยครับพี่น้องอย่าไปเอากันเด้อ
ครับ บ่าวโตเฮ้ยหนาวปานใดก็ทนสู้เพื่อแม่ FC อย่างดี เฮ้ย จะได้บูดูหม้อหาหำบัดนี้ล่ะ พอมันหนาวมันหดพี่น้อง
บ่เลยตัวนี้
<laughs> ความสุขของกะทิ
อ้าว
เฮ้ย
กะทิกับกะทิโพด
เนี่ย ความสุขของกะทิครับกะทิกำลังลอยมา
กะทิกัน
แถวนี้เป็นป่าหน่อไม้ทั้งเบิดครับอีกบ่กี่เดือนเราพี่น้องสิได้เห็น ทีมงานบ่าวดินแม่ๆเพิ่นพากันหาหน่อไม้ไฟครับ บ่แม่นว่ารุ่นให้ไฟไหม้ป่าได้พี่น้องมันไหม้มาเองเฮ็ดจังไดมันห้ามบ่ได้พี่น้อง คันสิไปห้ามไฟไหม้ป่าก็บ่ได้ย่านมาหมอยไหม้
วาย ฟังตัว
<laughs>
ครับทีมชาติเก่าแล้วพี่น้อง ไปครับ ลอยเอาถุง พอดีได้ถุงครับ
มันยังคือขวกขวกดังขวกขวกอยู่ข้างบนนั่น มันเข้ามาจอบบังเฮาอยู่บ่
ครับ
ดีได้มาหลายคนสิบ่ได้ถือคมขืน
โอ้ยพี่น้อง
บ่าวตัวกำลังได้ครับ
จัดเลยนะครับมือนี้
พี่มาเอากองนี่น้ำหำ
เดี๋ยวนี้เอากินเท่านี้นะครับ
พี่มาเก็บพี่หำ
ครับ ก็คือว่าได้
โอ้
พอได้พัดอยู่ครับพี่น้องมือนี้
บ่าวหนึ่งครับ บ่าวหนึ่งบ่าวบอยกัวเขียดซ่าอยู่ข้างบนพุ่นครับกับแม่แม่เพิ่นแม่กิด โอ้ยแม่นิดนั่งอยู่ผู้เดียวพุ่นครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเย็นสวยๆมื้ออื่นก็สิได้พากันออกแสดงครับลำกอเข่า
ครับคือหอยลายหอยอะไรครับ
ก็ได้อยากได้กิน ข้าวสุกข้าวเปลือกเอาข้าวแห้งก็เอา <laughs> ข้าวหยังก็เอา พอได้มาให้เป็ด
นี่
เอ้ยว่านัวหัวมวนพี่น้องเอ้ยคันวอก็บ่ได้หัว คันบ่เอาผัวก็บ่มีแห้งมันว่า
นี่หาแล้วครับผมพี่น้องครับ
ซุมื้อคนบ่เอาผัวก็บ่มีแห้งอีแม่ว่าเปลี่ยนคำเว้าซะว่าซั่นยิ่งได้ผัวแห้งทุกข์มันใส่แต่เฮาเฮ็ดเวียกเอานะ <laughs> โอ้ย ได้บ่ได้แม่ๆ เพิ่นก็ได้มาครับ
ตัวที่ 6 ครับ ตัวที่ 6
ขอแต่ได้มาเล่นมามวนพี่น้องเอ้ย เว้านัวหัวม่วนถือสาลูกหลานนะครับเด้อ อันให้แนมเบิ่งบ่าวบอยใส่เบอร์ 8 นะ บ่แม่นบอกเลขเด้ครับพี่น้อง แต่ที่ออก 8 8
ตัวที่ 7
เก็บเอาบ่าวตัว เอาเมียผัด เอาเมียผัด
ครับ
ต้มดีๆ เอานี่ออกล้างกรีดๆ เอาไข่เพิ่นออก ออมใส่ผักนางขมพี่น้อง
ถ้าไม่อยากแซ่บครับ ผัดขี้เมา แต่ว่าเราต้องกินเหล้า
ก้อยใส่หมูแดงก็แซ่บเด้
บ่ ว่ามันกินเหล้าก่อน
บ่
กินเหล้าให้มันเมาครับ บ่ต้องผัดหอยผัดคนนี่ล่ะ <laughs> นี่เขามาผัดขี้เมาของแท้
<laughs>
มันอยากแซ่บ เฮ้ย
ครับ บ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ โอ้ ได้ถุงบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มาว่านได้เครื่องกระสอบ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งข้างหลังเฮาคุณครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ถือว่าได้ครับพี่น้องคนนี้ บ่น้อยเด้อครับ เก็บบ่เบิดซ้ำ โอ้ย
ผู้ขัวเขียดกับขัวเขียด
ฮ่า สัวไทย <laughs> ยังด่าให้บ่เป็นอยู่ <laughs> ครับ บ่าวบอยห้อง ตกทับเหอนะ
เอาเมียนะไม่ได้ทำ ฮะ เอาเมียไหนเด้อ
ครับ นี่พี่น้อง บักหลายหนึ่ง
โอ้ย ใหญ่ใหญ่
ครับผมนะ หน่วยอยู่เนาะ เป็นตอนสอน
ครับ ฮะ ครับ
อ้าว เบิดแล้ววะ เบิด
เบิดแล้ว
ครับ ได้สองอัน พี่น้อง
ว่าละเมีย
มาทางพี่ มาทางพี่
ตากแดดนี่เด้อ ผู้หนาวก็ได้
ไปเกี่ยขี้ดินทรายบ่าวโต
ได้มาไหว ครับ
โอ้
ถือว่าได้หลายพี่น้อง
เออ หอยครับพี่น้องครับ บ่าวดินก็ไว้ซ้ำนี่ซะก่อนครับ ได้เทิงหอยได้เทิงเขียดครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ ฝากไว้ในเด้อ บ่าวโตอีสานบ้านเฮา ฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนอีสาน แม่กิดแม่นิด บ่าวหนึ่ง น้องเมฆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ